จากอดีตหนุ่มโรงงานสู่การเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไทย มงคล ทศไกร มงคล ทศไกร ปัจจุบันอายุ 36 ปี เล่นในตำแหน่งกองหน้ากึ่งปีก มงคล ทศไกร ผ่านการเล่นฟุตบอลอาชีพในเมืองไทยมาอย่างมากมายหลายสโมสร มงคลติดทีมชาติไปทั้งหมด 41 นัด ทำได้ 10 ประตู หนึ่งในประตูที่สร้างชื่อเสียงให้กับมงคล ทศไกร นั่นก็คือการยิงตีเสมอทีมชาติอิรักในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกเมื่อปี 2018 คนเคยได้แชมป์อาเซียนเมื่อปี 2014 และนี่คือหนึ่งในขุนพลตัวหลักและขุนพลคู่บารมีของโค้ชซิโก้ เกียรติศักดิ์ เสนาเมือง